สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนพัทลุงสอนขับรถอีกเช่นเคยนะคะ เราได้รับเกียรติจากนักเรียนสองสาวสวยนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนกันนะคะ ความรู้สึกของเธอทั้งสองท่านเป็นยังไงนะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู ชื่อนางสาวชฎารัตน์แก้วมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวเกษราพร ศรีละมุนค่ะ
โอเคค่ะ เชิญท่านแรกเลยค่ะ
วันนี้ได้มาเอ่ออบรมในหลักสูตรรถยนต์นะคะ พี่ชายเป็นคนแนะนำมาค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเรียนคือไม่รู้หลักสูตรอะไรเลย ไม่รู้การใช้รถใช้ถนน ไม่รู้การบำรุงรักษารถเลยค่ะ ก็พอได้มาเรียน ได้รู้ถึงการใช้รถ รู้ถึงการเปิดประตูที่ถูกต้องให้ปลอดภัย การใช้เกียร์รถ การปรับกระจก การปรับเบาะนั่งท่านั่งภายในรถอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้คือเป็นคนที่แบบว่าสตาร์ทรถเข้าเกียร์ไปเลยไม่รู้ไม่มองอะไรเลยก็ออกไปเลย
ง่ายๆโอ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้นึกถึงอันตรายที่เกิดขึ้น ก็เลยพี่ชายแนะนำมาให้เรียนค่ะ
ค่ะ พอได้มาเข้าอบรมแล้วรู้สึกไงคะ
รู้สึกดีขึ้นมากค่ะ รู้สึกว่าได้รู้การใช้รถ การใช้ถนนที่ถูกต้อง รู้กฎจราจรต่างๆค่ะ การเข้าจอดรถ การมองข้างมองหลัง
ค่ะ
แล้วก็ป้ายจราจรต่างๆค่ะ
ค่ะ อยากจะเชิญชวนใครบ้างคะ
ก็ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ที่จะมาเรียนขับรถ ต้องการที่จะขับรถในวิธีที่ถูกต้องค่ะ คือได้ใบขับขี่ไปจะได้เป็นผู้ขับที่ดี ใช้ถนนอย่างปลอดภัย แล้วก็ปลอดปลอดภัยกับตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ
สาวสวยท่านที่สองเลยจ้า
ค่ะ ส่วนหนูเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อค่ะ
กิฟ
ชื่อ ชื่อ ชื่อจริงค่ะ นามสกุลจริงเลยค่ะแนะนำชื่อจริง
ชื่อจริง
นามสกุลจริงได้เลยค่ะ
ค่ะแนะนำไปอีกรอบค่ะ
ค่ะ
ชื่อเกษราพรศรีละมุนค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนูเองนะคะ ส่วนตัวขับรถไม่เป็นเลย
ค่ะ
แล้วได้ปรึกษากับพี่ชาย
ค่ะ
พี่ชายเลยบอกว่ามาเรียนโรงเรียนนี้ โรงเรียนพัทลุงสอนขับรถไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
หนูก็บอกตกลงมาเลย
ค่ะลูก
ดูดูแบบรายละเอียดจาก Facebook เพราะว่า
ค่ะ
Facebook ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการขับรถ ครูผู้สอนความปลอดภัย
ค่ะ
เพราะช่วงนี้มีโควิดอะไรด้วย
ค่ะ
แล้วพอได้มาเรียนมามาขับรถในสนามจริง แล้วได้อบรมด้วย ก็ได้รู้เกี่ยวกับกฎจราจร ระบบภายในรถ การสตาร์ทรถ ขั้นตอนสตาร์ทรถ แล้วก็เบรกมือ เบรกเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความปลอดภัย belt วิธีคือรู้หมดเลย
ค่ะ
ก็ส่วนตัวอยากแนะนำนะคะ
ค่ะ
ให้พี่ๆ เพื่อนๆ บริเวณเนี่ยค่ะ พัทลุงหรือต่างจังหวัดหรือ
ค่ะ
ตรงหรือที่บ้านที่ตรงไหนก็ได้แบบแนะนำให้มาเรียนโรงเรียนพัทลุงสอนขับรถค่ะ
ตรงไหนกัน
ได้ความรู้กลับไปเยอะมาก แล้วคุณครูก็แบบน่ารัก ใจดีเป็นกันเองทุกคนเลย มีอาหารมีอะไรพร้อมไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบ
ค่ะ
ลำบากอะไรเนี่ยค่ะ คือแบบครบหมดเลยค่ะ อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ค่ะโอเคค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสาวสวยทั้งสองท่านนะคะที่ได้เอ่อมาอบรมและเรียนที่นี่นะคะแล้วก็ให้แง่คิดดีๆนะคะยังไงก็ฝากโรงเรียนพัทลุงสอนขับรถไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ